ก็ต้องดูดูกันไปละบ้านเราก็เป็นอย่างนี้แหละ
อืม
มันก็มีเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนยุคเปลี่ยนรุ่นเป็นไปตามวาระของมันแต่ก็ชอบดูนะ
อืม
ก็ดูแต่ข่าวทั้งวันนะทุกช่องที่ดูอยู่เนี่ย
อืม
จำได้หมดแหละ
นายกคนต่อไปนายกคนใหม่เราอยากให้แบบไหนอะคะอยากเอออยากได้นายกในดวงใจแบบ
เออ ดียังไง
นะ
ไหนคะ
นายกสมาคมตลกหรือนายกอะไร
นายกรัฐมนตรีของประเทศไทย
นายกรัฐมนตรี
ผมว่าใครก็ได้ครับที่มาทำให้บ้านเมืองเอ่อสว่างไสวขึ้น
เนี่ยค่ะ อืม
ให้คน ไทยมีอยู่มีกินขึ้นมีงานมีการขึ้นโปร่งใส
อืม
คลีนทุกเรื่อง ผมว่าถ้ามีนายกแบบนี้ก็ น่าจะ work นะ
การ
ค่ะ
นายกต้องเป็นคน clean จริง
อ่
อืม
ๆต้องเป็นคนแบบมีวิสัยทัศน์กับคนล่าง
า ค่ะ
อืม
ๆคนล่างๆที่เขาหาเช้ากินค่ำเนี่ยบางคนก็ไม่ได้กินค่ำด้วยกินตอนเช้าอีกวันหนึ่งด้วย
อ่าไม่ค่อยได้กิน
ใช่ใช่ใช่แล้ว เดี๋ยวนี้มันก็ต้องปากกัดตีนถีบ โจรผู้ร้ายมันก็ชุกชุม มันก็ยาเสพติดมันก็เยอะไง
ค่ะ
อืม
เนี่ยถ้าทำพวกนี้ได้มันก็จะดี ส่วนตัวผมผมไม่ชอบยาเสพติดอยู่แล้วไงตั้งแต่เล็กจนโตผมก็ไม่เคย
เรายัง
บุหรี่ผมก็ดูดไม่เป็น ดื่มไม่เป็นจริงๆยาเสพติดไม่เอาสักอย่างไม่ชอบสักอย่าง บางทีก็นั่งดูเพื่อนมันนั่นเขาก็ยัง มึงดูดมึงดูดทำไมไม่มีแต่ควันดูดทำไมวะ
อืม
มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยก็ไม่ชอบอยู่แล้วยาเสพติดก็เป็นหลักๆแล้วก็โจรเจิญพวกมิจฉาชีพทั้งหลายนี่ยิ่งโจรกรรมพวก แบบมิจฉาชีพพวกคอลเซ็นเตอร์เนี่ยพวกเนี้ย
ค่ะ
พวกคนเฒ่าคนแก่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่อย่างเงี้ยมันต้องปราบปรามให้สิ้นซาก
ช่วยเรื่องนี้เนาะพี่หม่ำปราบปรามให้หน่อย
ครับครับใครก็ได้ประเทศประเทศเราจังประเทศเราเนี่ย คลีนคลีนใสๆ
ค่ะ
ชี้แจงได้ทุกเรื่องอย่างเงี้ยมันก็ไม่ต้องมานั่งเถียงกันในสภาไงผมว่า
อ่า
ก็หวังว่าเราจะมีคนดีขึ้นมาให้ประชาชนได้อุ่นใจ
นะ มัน ใช่ครับใช่ครับอ่ะชอบใครเลือกชอบใครก็เลือกเอา
ค่ะ
ก็ใครที่ชอบคนนี้ก็เลือกคนนี้ใครที่ชอบคนนี้ก็เลือกคนนี้ครับต่างคนต่างชอบ
ค่ะ